ก็สวัสดีครับคุณที่ชิลีครับมีเรื่องแม็กสิบสี่สิบสี่ defense ครับอีกสองวัน <laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่านสองครับแต่ผมจะพูดความยากนี่ครับ คูณหนึ่งพันครับเนี่ยความยากเลือกเองครับ ความยากที่สิ้นสุดที่โคตรทรมาน เลือกเองได้นะครับคือผมได้ด่านด่านสองเป็นกอลลี่ครับ กอลลี่โอกาสออก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เยอะไหม น่าจะเยอะครับ หรือถ้าถ้าผมได้ spell นี่ก็น่าจะดีนะ คือ spell ม่วงมันมีเยอะแยะครับมี spell the end คูณสามครับ และก็ spell นี่ครับ แต่พี่มีไหม คือมันคูณแค่ หนึ่งจุดสามครับ ดีเกมมันจะ epic คูณแค่หนึ่งคูณสามครับ epic เฉย ถ้าคุณได้ godly เนี่ยอันนี้อันนี้ godly ครับ ก็อันนี้คูณสิบคือมันจะปิดทั้งหมดครับคือ มันรวมทั้งหมดเลยจะเล่นยากหน่อย ด่านสองเล่นยากไหมก็ยากครับ ที่ตัวที่ผมแนะนำมาไปคือเฮลิคอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์ครับ ครับทาวเซล คาเมล่าเจลครับ ไม่ต้องเอาไปก็ได้ครับถ้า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 คุณเป็นสาย ฟรีแบบไม่มีตัวมันได้คือใคร ผู้เล่นก่อนน่าน่าจะรู้เขาแจกฟรีมา หรือถ้าไม่มีก็ไปเล่นใน หาในครับเนี่ย ช็อป วี ไอ พี ครับเขาจะ drop สีขาวเนี่ยเนี่ยสีขาวครับ โอเค ปรับเหรียญให้เรานั้นฝาก หรืออันนี้ก็ได้ อันนี้มันผิดอันครับขอไว้ได้นะ เพราะผมไม่ได้เพราะผมไม่ได้ วี ไอ พี โอเคนะ เพราะผมจะต้องเอา เพราะอันนี้ผมได้ผ่านจากเอ อีเวนต์สิบครับมันยากไหมก็ยาก แต่ผมใช้เฮลิคอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์ Cameraman นะ ไม่ไม่มีร่างนะแต่ผมเนี่ยอัพเต็มหมดครับ หน้าต่างพี่จะพอมาจะซื้อ Titan พาวเซลคาเมล่า ฮิวคาเบโซคาเมล่าครับ Titan Cameraman ลาเขาสิโอเคครับก็ลงก็เล่นกันเลยครับ ไปเลย เริ่มกันเลยครับ เริ่มครับวิธีผ่านนะ ด่านนี้มันจะเปิดคูณห้าให้เราครับคือ เราไม่ต้องทำนะครับมันเปิดให้คูณห้า มันจะให้เราห้า เจ็ดร้อยครับโอเค แล้วไม่แรงโอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ใจเย็นโซกินข้าว แรงเลยโอเคครับ คือมันจะเพิ่มความยากไปเรื่อยๆครับ ผมก็จะวางเฮลิคอปเตอร์อย่างเดียวครับ โอเควางเฮลิคอปเตอร์ไปครับ แล้วก็ระวังคือมันจะแช่แข็งครับ แน่นอนต้องวัดดวงด้วย โอเควางเฮลิคอปเตอร์ไป ก็ผมจะวางอยู่ต่อไป โดนแช่แข็งแล้ว เล่นยากแน่นอนครับ โอเคถ้าโดนแช่แข็งแล้วก็ มันแช่ตัวทีครับตัวอย่างเดียว และมันจะโดนแช่แข็งไปเลยครับ คือคูณห้าน่ารำคาญไหมน่ารำคาญถ้ามัน แช่แข็งมาปุ๊บเราก็จะไม่มีจะแก้ทางได้เลยครับ โอเคผมก็อัพไปเรียบร้อย อัพขั้นหนึ่งอัพขั้นแค่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเลย คือมันยากไหมก็ยากแหละครับเนี่ย ชอบแช่แข็งแล้วมันโคตรปวดประสาท คือคูณห้ามันเราถ้าเราเราจะ เปิดเราปุ๊บมันจะ อัพอย่างเดียวแล้วนั่นหน่อยแช่แข็งแล้ว คือมันจะน่ารำคาญเพราะนี่แหละเอเอ็นอ่ะ คูณสิบมันนั่นคือ ความยากมันก็คือมันจะแช่แข็งนิดนึงนะครับ หรือถ้าเป็นตัวใหญ่ที่เราที่เราเล่นอ่ะมันจะแช่แข็งถาวรเลย แล้วมันก็แช่อีกแล้ว ถ้าใครเป็นพวกเมาส์ที่เมาส์ไม่ดีนะมึงเมาส์พังแม่ คือแช่แข็งรัวๆ โอเคครับ ผมพักตามเรียบร้อย น่ารำคาญครับยังไงน่ารำคาญจริงๆด้วย น่ารำคาญแช่แข็งครับกดกี่ทีครับสิบทีนู่น กว่าจะแตกโอ้ย โอเคครับก็ใช้เซตเนี้ย ฟาร์มได้สบายครับถ้าด่านสอง แม็กซิแต่คุณต้องแต่อันนี้มันต้องเล่นมือนะ เอลคีได้ไหมไม่ได้ครับแม่งลิงพูดทางโลกแตก ถ้าใครมีร่างไลมอนก็สบายครับร่างไลมอนมันจะแบกได้ง่ายครับ เรามีอยู่สามล้านครับยังไง ถ้าเราคิดน้ำแข็งปุ๊บ คือเราต้องคิดให้ไวๆครับถ้าไม่คิดไม่ไว สวยครับสวยแน่นอน โอเคครับ ผ่านด่านสองมานั่ง เก็บประจำเลยแช่แข็ง หรือถ้าเป็นอีเวนท์ที่แหวว่าแช่แข็งแม่งโคตรน่ารำคาญเลย คือผมไม่เอาเออไม่เอาเล่นในมือถือหรอกหรือก็เล่นยากครับ ถ้าเล่นอีเวนต์แบบแช่แข็งก็โคตรเกลียดเลยครับแน่นอนครับ แล้วคือโดนแช่แข็งแล้วไม่พอแล้วโหนปวดขาและนุ่นเน็ตหายครับ นุ่นเน็ตก็หายครับถ้าเรา ถ้าเรามือไม่พลาดไปกดเองครับ โอเค ซัมมอนก็สบายมันมีกี่เวฟสิบห้าเวฟครับเพราะสมัยก่อนมันมีแค่ มีแค่สิบเวฟครับ โอเค นะวิธีผ่านมันก็ง่ายครับก็ง่ายครับ แต่คุณต้องวัดดวงด้วยนะมันทำแค่แข็งหน่อย คนน่าจะปวดมือหน่อยครับมันเล่น น่าจะยากหน่อยตอนต้นเนี่ยเพราะว่าตอนต้นเกมมันจะยากหน่อย นะครับบอสเลือดตั้ง สิบ สองล้านแล้วก็แล้วก็ สองแสนห้าครับคือว่าทีมเนี่ยครับ ก็เรียบร้อยครับสบายครับโอเค ที่เหลือเคลียร์พวกทอยเลยครับ มันคูณห้าห้าครับคือคูณห้าให้แต่ มันก็ไอเฮลิคอปเตอร์คาเวล่ามาแล้วก็ให้ อัพไปก็ได้ สี่หมื่นสองสี่หมื่นสองพันครับ โอเค เดี๋ยวจะประจำไปแช่แข็ง แต่พวก summon มันมีประโยชน์อยู่ครับมันน้ำเมจมันแรง น้ำเมจของปูก็แรงครับถึงก็น้ำเมจก็ สองหมื่นบ้างก็สี่หมื่นบ้างนะครับ ก็ตีไว้บ้างครับถ้ามีหลายตัวก็สบาย หรือเอา engineer ก็ได้แต่ไม่แนะนำนะครับ engineer มันจะใช้เงินช้าหน่อย โอเคครับ ซื้อเฮลิคอปเตอร์ราคาเท่าไหร่ โอเคก็จบไปครับเนี่ยสักห้าทีครับแต่ถ้าใช้เวลาจริงก็ยี่สิบนาทีครับโอเคก็ให้หนึ่งฝากที่นี่ครับก็ฝากคนละ subscribe กดแชร์ครับนี่คูณสามมากคือถ้าผมเล่นคูณสามนะครับลาไปก่อนครับ